Conference for Muangthong United. We have head coach here. First of all, can you comment on the team's performance today?
โอเคครับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกนะฮะแล้วก็ เรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยไม่ได้ซีเรียสมากมายเพราะว่าเป้าหมายของเราคือ มา <coughs> เรื่องของมาเตรียมทีมก่อนเปิดฤดูกาลของเราแล้วก็พยายามให้นักเตะได้ สร้างความฟิตแล้วก็ เข้าใจกับระบบวิธีการมากขึ้นนะฮะ
So the next game you will face FC Seoul. So how much do you understand about the team and how will you prepare your team to face FC Seoul?
FC Seoul เป็นทีมที่อยู่ระดับท็อปของเอเชียอยู่แล้วแข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วก็ อีกหนึ่งเราก็เด็กเราจะได้ประสบการณ์จากการที่จะ เขาได้ไปเล่น AFC Champions League โดยการวัดมาตรฐานการเล่นจาก FC Seoul ที่เราจะเจอด้วยเพราะว่า ทุกนัดที่เราจะไปเล่น AFC เนี่ยมันหนักทุกนัดเพราะฉะนั้นก็ถือว่าให้เด็กได้เรียนรู้ก่อนที่จะเข้าสู่ AFC Champions League
So the floor is now open for media questions. Any questions from media?
กับเกมนี้พี่แบนมองว่าเทคนิคต่างๆพอใจมากน้อยแค่ไหนครับ
พอใจมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่รู้ข้อมูลของทีมคิฉีเลยว่าเขาเล่นระบบแท็กติกอะไรแล้วก็ตัวผู้เล่นเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็วางเรื่องของรูปแบบการเล่นมาพอคร่าวๆซึ่งเด็กก็ทำได้ดีแล้วก็ เราค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือว่าจริงๆก็มีข้อมูลว่าทีมคิฉีตัวผู้เล่น <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดวันนี้เราก็คิดว่าเราเจอทีมคิฉีแต่กลายเป็นว่าเจอกับพวกต่างชาติที่ค่อนข้างเยอะซึ่งก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
กับ FC Seoul พี่แบนจะลองเทคนิคใหม่ๆไหมครับเพราะว่าถือว่าเป็นทีมที่แกร่งขนาดที่เหมือนกับจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกจริงๆ
ก็ เราปรับรูปแบบแท็กติกตามระบบคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะฮะเด็กก็พยายามที่จะทำตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าเจอ FC Seoul เรื่องของ วิธีการเล่นเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนไปแต่ว่า เรื่องของ การที่จะไปต่อกรกับ FC Seoul เหมือนเปิดเกมแรก ที่จะเล่นเหมือนในไทยลีกคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่า FC Seoul เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้น เด็กก็ต้องฝึกหัดเล่นเกม รับอย่างมีวินัยด้วยแล้วก็พยายามเปิดเกมรุกตามสไตล์ที่เราถนัดด้วยอะไรเงี้ย